สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็ม โอ Auto Car นะครับวันนี้นะครับผมก็มารีวิวรถอ่าอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถเข้าใหม่ของเต็นท์ O Auto Car เห็นโฉบๆเลยนะครับตัวนี้นะครับคือ อ อ่าตัวนี้เลยนะครับผม Isuzu นะครับ D-Max All New นะครับเครื่อง Blue Power หนึ่งจุดเก้า อ่าตัวนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบหก รถใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำไมตัวนี้คนถึงชอบเอามาแต่งกันนะครับอ่ะตัวนี้นะกระจังหน้าเนี่ยตัว S เนี่ยยังไม่เป็นโครเมียมนะครับยังเป็นตัวธรรมดาอยู่นะไฟตัดหมอกไม่มีไฟหน้า ก็ธรรมดาอ่ะแต่เรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับน่ะเริ่มต้นที่ล้อแม็กเลยนะครับล้อแม็กเวลขอบสิบแปดนะครับอ่าล้อแม็กเวลขอบสิบแปดนะครับรถตัวนี้นะครับแต่งองค์ทรงซิ่งพร้อมจะซิ่งแล้วนะครับผมอ่าแต่รถนะครับต้องบอกว่าแต่งสวยครับแต่ไม่ใช่รถซิ่งนะอ่าเครื่องเดิมอะไรเดิมครับกล่องไม่จูนนะครับควันไม่ดำนะครับคันนี้ต่อเลยครับอ่ากระจกมองข้างนะครับยังไม่มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะตัวนี้นะครับมือเปิดนะตัว S นะมือเปิดเป็นสีดำนะครับจำง่ายๆนะครับตัว S มือเปิดจะเป็นสีดำอ่า ด้านหลังนะครับโหลดมาแล้วนะอ่าโหลดมาแล้วต่ำลงมาแล้วนะแบบสวยมากเลยนะคันนี้อ่ะล้อแม็กนะครับแม็กไม่มีรอยนะแม็กเวลขอบสิบแปดไม่มีรอยเลยนะครับผมด้านหลัง ปกติทั่วไปนะครับมีไฟท้ายไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมือเปิดนะเป็นสีดำนะครับตัว S นะมือเปิดเป็นสีดำอ่า ดูแม็กไลเนอร์โอเค แม็กไลเนอร์เดิมนะครับของ Isuzu ออกมาจากศูนย์เลยนะครับ Isuzu ชัดเจนนะครับสภาพเนี่ย มีรอยนิดหน่อยนะครับมีรอยนิดหน่อยตามสภาพการใช้งานนะครับซอกอะไรเดิมนะครับรถคันนี้เดิมๆไม่มีชนนะไม่มีชนอะไรทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเราดูด้านหลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้าน รอบๆแล้วก็ด้านหน้ากันนะครับผมโอเค โอเคครับ อ่ะเรามาดูด้านหน้ากัน อ่าโอ้ นะนะ เรามาไล่อย่างแรกเลยนะครับตัวนี้นะอย่างที่บอกเป็นตัว Blue Power หนึ่งจุดเก้า แล้วนะครับ หนึ่งจุดเก้า เครื่องเดิมๆนะครับคือภายนอกเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันแต่งซิ่งมานะครับแต่เขาไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องนะครับเครื่องเดิมๆเพราะว่าถ้าเกิดรถแต่งเครื่องมาผมไม่ไม่ชอบนะครับผมอ่าเรามาไล่ดูข้างๆก่อนอ่าฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงอ่าไม่มีรอยแกะนะครับ แก้มซ้ายไม่มีรอยแกะเพจเดิมคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมไม่มีรอยแกะฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะนะครับอ่า อันนี้แค่เห็นในวิดีโอครับอยากมาพิสูจน์ตัวจริงเข้ามาที่เต็นท์ได้นะครับผมอ่าผมรับประกันเลยว่าเดิมนะครับอ่าสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรเดิมทั้งหมดนะครับแล้วเครื่องคันนี้นะสภาพใหม่กริบเลยเพราะว่าไม่ใช้งานมาน้อยมากๆนะครับนะไม่ใช้งานมาน้อยมากๆแต่น้อยเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะอ่าโอเคสำหรับห้องเครื่องจบไปนะครับเครื่องเดิมไม่มีแต่งไม่ต้องทำอะไรนะครับผมไม่ได้ทำอะไรมานะครับกล่องไม่ได้จูนนะคันนี้นะครับกล่องไม่ได้จูนนะควันไม่ดำโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับเรามาอยู่ข้างในแล้วอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนอ่าเสียงเครื่องนะครับทำท่อมานะครับทำท่อมานะแต่ไม่ได้ดังมากเปิดแอร์ก่อนร้อนเอาแอร์เย็นนะครับวิทยุนะครับตัว S สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือวิทยุเนี่ยจะเป็นวิทยุตัวเล็กนะเขาเรียกว่าวิทยุดินเดียวแล้วก็มีช่องเก็บของด้านล่างตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ตอนนี้เขาหุ้มเบาะหนังมาแล้วนะครับหุ้มเป็นเบาะหนังมาแล้วนะอ่าดูที่บังแดดหลังคานะครับสภาพถือว่าดีมากๆเลยนะแทบไม่มีรอยเลยนะครับคอนโซลอ่าสวยมีแอร์แบ็กให้นะครับแอร์แบ็กสองฝั่งนะครับคันนี้ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งนะครับช่องเก็บของนะครับใช้ได้ปกตินะไม่มีหักไม่มีอะไรนะครับสวยเลยสวยมากๆนะครับเพราะว่ารถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น นะครับ สี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับก็สัมพันธ์นะครับสัมพันธ์กับสภาพตัวรถนะครับเพราะว่ารถเนี่ยใช้งานน้อยแล้วรถไม่โทรมตัวนี้นะครับเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นหกเกียร์แล้วนะครับอ่าหกเกียร์นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เกียร์ถอยหลังนะครับผมโอเคนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไมล์น้อยนะครับสภาพเนี่ยก็เลยดีไม่โทรมดูแล้วสภาพแบบดูแล้วสวยเลยอะครับผมแล้วแต่งแม็กมาแล้วโหลดมาแล้วนะแต่ไม่ได้ทำกล่องอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ท่อไอเสียนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งดูนะครับว่ามีควันดำออกมาไหมอ่านะครับเดี๋ยวผมจะเร่งรถนะนะผมจะเร่งไปที่ สามพัน รอบนะครับไม่มีควันดำออกมานะครับมั่นใจได้เลยว่าไม่มีแต่งกล่องนะครับนะไม่ต้องห่วงครับว่ารถเครื่องจะโทรมโอเคนะครับหลังจากที่พาชมรอบๆคันมาแล้วนะครับผมทั้งเครื่องภายในนะครับผมแล้วก็สภาพรอบๆเนาะที่ผ่านการแต่งมาแล้วนะครับแต่งซึ่งแบบแต่งเอาสวยนะครับแต่ไม่ได้เอาแรงนะครับคันนี้อ่าเอาสวยแต่ไม่ได้เอาแรงเพราะฉะนั้นเครื่องเดิมไม่มีช้ำไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มกล่องไม่ได้จูนนะกล่องเดิมๆนะ นะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจรถสภาพเดิมๆแบบนี้ไมล์น้อยนะครับแล้วแต่งสวยอ่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมเพราะว่าได้ทั้งแม็กเวลขอบ สิบแปด มาแล้วนะครับยางก็สวยรถสีไม่ต้องเก็บนะครับสภาพภายในใหม่เลขไมล์นะครับโดยเฉพาะเลยเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะครับสำหรับค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับ Isuzu D-Max All New Blue Power หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันสิบหก คันนี้นะเราตั้งราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับผ่อนประมาณ แปดพัน ไปปลายๆนะ แปดพัน ไปปลายๆลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากมาดูรถตัวจริงนะครับที่เต็นท์นะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับที่เต็นท์โอออโต้คาร์นะครับลำลูกกาคลองสองปากซอยลำลูกกาสิบสามนะครับหรือถ้าเกิดยังไม่สะดวกนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับผม เอ็ม โอโต้คาร์นะครับอ่า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับรถสภาพอย่างนี้อยู่ไม่นานนะครับผมแป๊บเดียวไปนะครับสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับน่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมติดต่อมาได้เลยที่โอโต้คาร์สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม